สวัสดีค่ะ อาจารย์บุษราสิริธนะ จากภาควิชาธรณีวิทยา คณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สื่อการสอนเรื่องแนวปะทะอากาศ 2 สื่อการสอนนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้ลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นจากแนวปะทะอากาศในแบบต่างๆ เมฆแต่ละชนิดที่เกิดจากแนวปะทะอากาศที่แตกต่างกัน นอกจากนี้ขอบเขตของลักษณะอากาศที่ได้รับผลกระทบจากแนวปะทะอากาศที่แตกต่างกันออกไป เรามาติดตามจากสื่อการสอนนี้กันเลยนะคะ
จากการที่ทราบกันแล้วว่าแนวปะทะอากาศเกิดจากมวลอากาศที่มีสมบัติทางอุตุนิยมวิทยาแตกต่างกันเคลื่อนที่เข้ามาปะทะกันในบริเวณที่เกิดแนวปะทะอากาศจะมีความแตกต่างของอุณหภูมิความชื้นและความชันของความกดอากาศอย่างชัดเจนแนวปะทะอากาศแต่ละชนิดจะส่งผลต่อลักษณะอากาศแตกต่างกันลองมาดูกันสิว่าการเคลื่อนที่ของมวลอากาศนั้นจะส่งผลต่อสภาพอากาศอย่างไรบ้าง โดยปกติแล้วแนวปะทะอากาศอุ่นจะเคลื่อนตัวช้ากว่าแนวปะทะอากาศเย็นเนื่องจากความหนาแน่นของอากาศที่แตกต่างกันและจะมีความชันของความกดอากาศในแนวตั้งน้อยกว่าลักษณะอากาศที่เกิดจากแนวปะทะอากาศอุ่นเกิดจากในระหว่างการเคลื่อนที่ของมวลอากาศอุ่นขึ้นไปอยู่เหนือมวลอากาศเย็นกว่าอากาศในมวลอากาศอุ่นจะเกิดการขยายตัวและเคลื่อนที่ขึ้นไปตามขอบของอากาศที่เย็นกว่าที่จมตัวอยู่ทางด้านล่างการเย็นตัวลงนี้เป็นแบบอะเดียแบติกไปตามระดับความสูงที่เพิ่มขึ้นซึ่งทำให้เกิดการควบแน่นของไอน้ำกลายเป็นหยาดน้ำฟ้าและเมฆขึ้นได้ ทั้งนี้เมฆที่อยู่หน้าแนวปะทะอากาศอุ่นมักจะเป็นเมฆแผ่นที่แผ่ออกไปทางแนวราบกว้างๆและมีฝนเพิ่มขึ้นในขณะที่แนวปะทะอากาศอุ่นเริ่มเข้ามาบางครั้งอาจมีหมอกก่อนที่แนวปะทะอากาศอุ่นจะมาถึงได้ภายหลังจากที่แนวปะทะอากาศอุ่นเคลื่อนที่ผ่านไปแล้วอากาศจะเริ่มแจ่มใสขึ้นอย่างรวดเร็วและมีอุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆอิทธิพลของอากาศอุ่นที่เคลื่อนที่เข้ามาแทนที่ ในช่วงฤดูร้อน มวลอากาศอุ่นที่ไม่มีเสถียรภาพ จะทำให้เกิดเมฆที่ก่อตัวในแนวตั้ง อยู่ร่วมกับเมฆแผ่น เป็นผลทำให้เกิดฝนที่ตกในบริเวณแคบๆ และเป็นเวลาไม่นานนักแนวปะทะอากาศอุ่นมักมีปรากฏการณ์ของชั้นอุณหภูมิผกผันเกิดขึ้นด้วย หรือที่เรียกว่าชั้นอุณหภูมิผกผันบริเวณแนวปะทะ เนื่องจากอากาศอุ่นเคลื่อนที่ลอยเหนืออากาศที่เย็นกว่าเมฆที่เกิดขึ้นในบริเวณแนวปะทะอากาศอุ่น จะเริ่มด้วยเมฆซีรัส เป็นระยะทางประมาณ 1,000 กิโลเมตรด้านหน้า ตามด้วยเมฆอันโตสเตรตัส และอันโตคิวมูลัส เป็นระยะทางประมาณ 500 กิโลเมตรด้านหน้า แล้วตามด้วยเมฆสเตรตัส และอาจมีหมอกบริเวณหลังแนวปะทะอากาศอุ่น ส่วนใหญ่แล้วท้องฟ้าแจ่มใส แต่เป็นการค่อยๆเปลี่ยนจากเมฆที่ปกคลุมอยู่ ลักษณะอากาศที่เกิดจากแนวปะทะอากาศเย็น เกิดจากการเคลื่อนตัวของอากาศเย็นเข้าไปในบริเวณที่อากาศมีอุณหภูมิสูงกว่า โดยธรรมชาติ อากาศที่มีอุณหภูมิสูงกว่าจะลอยตัวสูงขึ้น ดังนั้นมวลอากาศเย็นจะเข้าไปแทนที่อากาศอุ่นที่ลอยตัวสูงขึ้น จนทำให้ดูเหมือนกับว่าอากาศเย็นมุดเข้าไปอยู่ด้านล่างมวลอากาศอุ่น ทำให้เกิดการยกหรือลอยตัวของอากาศอย่างรวดเร็ว ส่งผลเกิดสภาพอากาศที่แปรปรวน และพายุฝนฟ้าคะนองตามมา บางครั้งอาจจะเกิดแนวพายุฝนฟ้าคะนอง หรือที่เรียกว่าสควอไลน์เกิดขึ้นได้ เมฆที่เกิดขึ้นในบริเวณแนวปะทะอากาศเย็นมักจะมีเมฆชั้นสูง พวกซีรัสนำหน้าอยู่ แล้วจึงพบเมฆฝนฟ้าคะนองรุนแรง บริเวณแนวปะทะหรือล้ำไปด้านหน้าเล็กน้อย หลังแนวปะทะอากาศเย็นจะกลายมีเมฆปกคลุมอยู่เป็นบริเวณกว้าง เนื่องจากแนวปะทะอากาศเย็นเคลื่อนที่เร็ว ทำให้อากาศแจ่มใสขึ้นเร็วกว่า เมื่อแนวปะทะอากาศอุ่นเคลื่อนผ่านทั้งนี้หยาดน้ำฟ้าที่เกิดจากแนวปะทะอากาศเย็นจะมีความรุนแรงมากกว่าแนวปะทะอากาศอุ่น แต่จะตกในช่วงเวลาที่สั้นสำหรับการกลับคืนสู่สภาพปกติ ภายหลังจากแนวปะทะอากาศเย็นเคลื่อนที่ผ่านไปแล้ว อุณหภูมิของอากาศจะลดลงมาก เนื่องจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นที่เคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมพื้นที่ทำให้ท้องฟ้าในช่วงนี้ปลอดโปร่งและมีลมสงบ ถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงฤดูหนาว จะส่งผลให้อุณหภูมิระดับล่างลดลงไปอีก โดยเฉพาะในเวลากลางคืนที่ผิวโลกสูญเสียพลังงานจากการแผ่รังสีออกไปสู่อวกาศเป็นจำนวนมาก เนื่องจากไม่มีเมฆระดับบนดูดกลืนพลังงานส่วนนี้เอาไว้ เพื่อสร้างความอบอุ่นให้อากาศด้านล่างเหมือนปกติ ลักษณะอากาศที่เกิดจากแนวปะทะอากาศแบบไม่เคลื่อนที่ ซึ่งเกิดได้จากมวลอากาศอุ่น และมวลอากาศเย็นเคลื่อนที่เข้าปะทะกัน และเคลื่อนที่ช้าหรือเกือบไม่เคลื่อนที่ ส่งผลให้เกิดเป็นเมฆและฝนที่ตกในระดับปานกลางขึ้นได้ ทั้งนี้สภาวะอากาศส่วนใหญ่คล้ายคลึงกับเมื่อแนวปะทะอากาศอุ่นเคลื่อนตัวผ่าน แต่มีความรุนแรงหรือลักษณะอากาศเกิดขึ้นน้อยกว่า บางครั้งจะมีเมฆหรือฝนตกอยู่บริเวณแนวปะทะอากาศนี้เป็นเวลานาน ลมระดับผิวพื้นส่วนใหญ่จะพัดขนานกับแนวปะทะอากาศที่ไม่เคลื่อนที่ สำหรับสภาพอากาศแนวปะทะอากาศรวมจะมีความหลากหลายเมื่อแนวปะทะอากาศรวมเคลื่อนผ่าน ส่วนใหญ่จะสัมผัสกับอากาศที่แห้ง ส่วนปริมาณของหยาดน้ำฟ้าที่เกิดขึ้น ส่วนใหญ่เกิดมาจากชั้นของอากาศอุ่น ส่วนที่ถูกทำให้เคลื่อนที่สูงขึ้นไปด้านบนพร้อมกับอากาศเย็น บางครั้งอาจเกิดเมฆฝนฟ้าคะนองได้ นอกจากนี้บางครั้งแนวปะทะอากาศที่เกิดใหม่อาจทำให้เกิดหยาดน้ำฟ้าในตัวเองได้ลักษณะเมฆที่เกิดขึ้นบริเวณด้านหน้าของแนวปะทะอากาศรวมจะคล้ายกับแนวปะทะอากาศอุ่น ส่วนด้านหลังของแนวปะทะอากาศรวมจะคล้ายกับแนวปะทะอากาศเย็น แนวปะทะอากาศเย็นมักเกิดพร้อมกับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่พัฒนาเต็มที่แล้วและกำลังจะเริ่มอ่อนกำลังลงจากการที่เราทราบลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นกับแนวปะทะอากาศทำให้เราสามารถเตรียมการสำหรับการดำรงชีวิตประจำวัน นอกจากนี้หากทราบตำแหน่งของแนวปะทะอากาศทำให้เราสามารถหลีกเลี่ยงการเดินทางเข้าไปสู่แนวปะทะอากาศนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่น บริเวณแนวปะทะอากาศเย็นที่ค่อนข้างชันมักมีเมฆฝนฟ้าคะนองอยู่ จึงเป็นการปลอดภัยกว่า หากเราหลีกเลี่ยงที่จะไม่บินไปสู่บริเวณแนวปะทะเย็น
จากสื่อการสอนนี้นักเรียนก็ได้ทราบว่าแนวปะทะอากาศที่เคลื่อนเข้าปกคลุมพื้นที่ส่งผลต่อสภาพอากาศอย่างไร นักเรียนคิดว่าแนวปะทะอากาศแบบใดที่ส่งผลต่อสภาพอากาศที่รุนแรงที่สุดคะ